เขาว่าเขาเอาขึ้นแปดว่างั้นเขาเอามา
อะไรนะ
12 คนมีแต่ผู้ชายนะ มาเด้อมาเด้อ
โอ้
มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮะ
อย่าให้
ผู้ชายมาตรงนี้มาเด้อผู้ชาย
สู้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 
ลุง
หนึ่งสอง
สู้
เบาหนึ่งหนึ่งสองเบาหนึ่ง
มาอยู่ข้างหลังหมดเลยครับ ข้างหลังหมดเลย
ผู้ชายมาอยู่ข้างหลังมาอยู่
อยู่บนนั้นอยู่ด้านหลังหมด
เขาให้ไปอยู่ข้างหลังเขาฟื้น
รถไปรถ
หนึ่งสองสาม
ค่อยๆหย่อนเลยครับ
หย่อนหย่อน
เวลาลงจะไหวกันไหมเอารับเลย
ครับค่อยๆหย่อนเลยครับแล้วปล่อยมันไหลลงมา
ให้ปล่อยให้ปล่อย
ค่อยๆปล่อยให้มันไหลพี่ให้สุดท้ายรถผมนะ
เอาทีนี้มายกเอารถไปทีนี้มายก
ระวังหัวระวังหัว
ครับพี่ทีนี้ยกหน้าเดี๋ยวเอารถออกครับ
ยกหน้ายกหน้าไปหน้าไปหน้า
ดูแล้วมันจะเอ็นนะเอ็นนะ
ผู้ชาย
ผู้หญิงไปเข้าข้างล่าง
จับแล้ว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 
ค่อยๆลงค่อย
ค่อยๆลงมาเลย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ แจ๋วแจ๋วไม่ตอนแรกนึกว่าแต่มันจะ
เข้ามา
คนละยาก
จับตรงไหนล่ะจับตรงไหน
ได้เอาจับลูกยิ้มจับจับ
เอา
อย่าโม้
เอาได้เสียงเลย
มานี่ได้ไหม
ลองเอา
มานี่
เอาห่างมาแล้ว
มานี่มานี่มานี่
มีอีกหลังนึง
มานี่
พอไหมคิดตรงนั้น
ไปหาลูกจิ้ม
ได้ได้ได้
อ้าว
หนึ่งสองสาม
พอยาวชิดมากยาวชิดมาก
เออเออพอ
ยาวชิดหลาย
เอานี่ดิ
เอาลองลองหมุนหมุน
แจ๋วเลยนะซี
เอาผู้หญิงหนุนหน่อยครับ
สุดยอด
อ้าวยกนะคะผู้ชายยก เดี๋ยวผู้หญิงหนุน
หนึ่งสองสาม
มือนะเจ้าระวังเล็บมือ
เอาแม่ทำไมตรง
ตัวนั้นหนุนสองอัน
อ้าว
เอามามาลองอยู่
เอาใส่อีกข้างนะต่ำไปเอาใส่เลยเอาหินไปใส่
นู่นไปทางนี้ไปทางนู่นก่อน ยังตามอยู่ ยังตามอยู่นี่ ยังตาม
เอาหนุนหนุนหนุน
เออ
บ่ได้
เออ
ได้แล้ว
โอเคครับโอเคแล้ว
ได้แล้วครับทีนี้ไม่มีหนุนบันไดแล้วนี่ ไม่มีหนุนบันไดนะครับ
มีบันไดด้วย อ๋อต้องหนุนบันไดครับผม ลองหมด แล้วก็เดี๋ยวยกขึ้นอีก เอาสูงขนาดไหน
ประมาณนี้แหละก่อน ประมาณนี้ก่อน
ประมาณนี้ก่อน
ครับเอาหลังที่สองมาเลยครับ
เอาไม่ยกลองนะ
เดี๋ยวเราค่อย ปรับ ภูมิทัศน์เอา ต้องให้มันอยู่แนวเดียวกันเดี๋ยวผม
โอ้วิธีนี้แบบ
ปรับพื้นที่เอา
แบบง่ายมากเลย
มันเหลือง ค่อยปรับ เอาที่ไหนครับ
นอนอยู่
ครับตอนนี้ก็ลงหนึ่งหลังนะครับศาลาเงินนะครับ ลงแล้วศาลาเงิน เราก็จะติดตามด้วยศาลาทองนะครับ นะครับ ก็จะลงด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะเอา สาเงินศาลาเงิน
ตั้งกันจนแบบ คือบ่ยกไก่ไปยกคือบ่ยกไปไกลๆสุ่มกันหมด
ตรงมาเลยครับตรงมาเลย
โคตรแมนพอเข้ามาอยู่มุมนี้พอ อันนี้บอกพี่เฟื่อง
อ๋อมันจะบังกล้องพี่เฟื่อง
บู๊คักขนาดเลยบาทเนี่ย
ก็ฟื้นก็ทำไมไม่ตั้ง
แน่ได้การแล้วนะครับ เราจะเอา ศาลาทองคำลงนะครับตัวนี้ อันนั้นศาลาเงิน
พี่ยูโรเขาให้เรียกเรือนเงินกับเรือนทอง
ครับตอนนี้ก็ กำลัง แก้เชือกนะครับออกจากรถนะครับเพื่อให้สะดวกในการยกลงนะครับ นะครับสำหรับศาลาเงิน นะครับเราลงแล้วนะครับ นะครับเราเอาลงแล้วนะครับคุณยูโรนะครับธิดาเศรษฐีนะครับศาลาเงินเราเอาลงก่อนนะครับศาลาทอง ก็จะลงตามมานะครับ
ร้านจำปาทองเหรอ จำปาทองเฟอร์นิเจอร์ อ๋อแต่ว่ารถนี้ไม่ได้ติดป้าย
เดี๋ยวมันติดนี่ครับ
มีใช่ไหมคะ
ป้ายไหนดิอยู่ในเบาะในรถนะ
มาเลยครับ
ตำแหน่งเดิมเด้อจะได้ไม่หลง
อันนี้เราต้องยกท้ายก่อนครับ
ยกท้ายก่อนเด้อ
ครับ ยกท้ายแล้วก็
ดึงไม้ออกใช่ไหมครับ
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้
หนึ่ง สองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชายชายคนน้อยอยู่ครับ
หนึ่งสองสาม
เบา
ดีครับดีครับ
หนึ่งสอง
เบา
อีกหน่อย
เอาหน่อยครับหน่อยแล้วจับ
ค่อยๆหย่อนเลยครับ
ค่อยๆหย่อน
เรียบร้อยเรียบร้อย
ดันไปเด้อดันไปเด้อ เอารถออกไปจะค่อยยกเราอย่าเพิ่งยก
อย่าไปยกมานั่งมาเด้อมันละรถอ่ะ ยกข้างใต้เด้อ
ยกเลยครับ
อ้าว อ้าว
เอาลงมาเลยลงมาเลยไม่ต้องถอยลงมาเลย เราจะลง
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
ขยับไหมลูก ขยับสิครับอยู่ในตำแหน่งเดียวกันไว้ก่อนมา
ยก
เอาหนึ่งสอง
ยังเราอ่ะ
ยังเราบอกยังเราบอก
ดีไหมครับมานี่นิดนึงนะ
เอาหินมาลองไหม
ทางนี้ตามครับ
นี่ยังเขินตุ้มยงอยู่บ่
ลูกที่สองครับทางนี้ตามกันทางนี้
หลังสองหน้าหนึ่ง
หลังสองหน้าหนึ่ง นะ
ขาดคนงานอยู่มานี่นี่ มา คนยกนี่มาต้องไปเล่นขาดคนยกนี่ คนเล่นอะเยอะ แต่คนยกไม่มีมา
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ทีละข้างก่อนใช่ไหมคะ